สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้วันที่ หก พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเมืองทอง จังหวัดอุดรธานีครับ เรามาเติมทุเรียนร้าน เจ เอ็น ทุเรียนจันทร์เหมือนเดิม รอบที่แล้วผมเอาไปผมยังไม่ได้ขายนะ ผมก็มาเติมของอีกเพราะว่าวันนี้มีของเข้า ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนบรรยากาศร้าน ตอนนี้ยังว่างเปล่าอยู่ รถยังมาไม่ถึงครับ สำหรับใครที่อยากจะได้เบอร์โทรเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้นะ นี่เลย เบอร์โทรก็โทรตามนี้นะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอของมาถึงก่อน แล้วเราก็ค่อยมาคัดของกันครับ โอเคครับ ของมาถึงแล้ว ก็เดี๋ยวรอพี่เขาลงของแป๊บนึง วันนี้มีก้านยาวมาด้วยประมาณร้อยกว่าโลครับ แล้วก็มีหมอนทองรวมๆแล้วสามตันห้า เลือกเสร็จแล้วครับ วันนี้ได้ไปสามเข่งครับ เอาไปรวมกับที่บ้านอีกห้าเข่งนะ เป็นแปด โอ้เยอะอยู่นะ แล้วก็ผมเอาก้านยาวไปห้าลูกนะ รอบนี้ก็ร้อยหกสิบบาท ก้านยาว เอาไปเรียกลูกค้าหน่อย เอาของแปลกไปหน่อยนะ ก็อันนี้เป็นหมอนทองของผม อันนี้สอง แล้วก็ตัวนี้อีกเข่งหนึ่ง แล้วก็ในร้านมีตกไซส์ ตกไซส์เท่าไหร่ครับ ร้อยสี่สิบห้า ตกไซส์ร้อยสี่สิบห้านะ นี่เลย อันนี้ตกไซส์ราคาร้อยสี่สิบห้า ตัวนี้ ตัวนี้เบอร์สวยนะ ร้อยหกสิบบาท วันนี้ก็คร่าวๆพอประมาณนะ มาต่อกันครับ วันนี้วันที่เจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกห้านะ เมื่อวานเราไปเติมทุเรียนมานะ ก็ได้มาสามเข่งครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นชุดก่อนนะที่ผมได้มาห้าเข่ง ก็วันนี้สุกแล้ว จริงๆมันสุกตั้งแต่เมื่อวานนะ แต่ว่าเมื่อวานทุเรียนเข้าผมก็เลยไม่ไม่ขาย วิ่งไปเติมของก่อน แล้วก็เอามาขายวันนี้ วันนี้ก็น่าจะสุกนุ่มหลายลูกนะครับ แล้วก็มีกรอบนอกนุ่มในเป็นบางลูก ก็ส่วนมากสุกกำลังกินครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะเนื้อกันเลยครับ เสียงกำลังดี เฉียวไปนิดนึง สีสวยนะเนี่ย ตัวนี้เป็นหนามจีบนะ มีคนบอกว่ามีดผมคม คมแต่ช่วงเช้าครับ สายๆมาก็ไม่คมละ ผมต้องรับมีดทุกวันนะ จริงๆมันน่าจะคมได้ได้ทั้งวันเนาะ แต่เนี่ยคมไม่ทั้งวันครับ คมแป๊บเดียว โอ้โห สุดยอดเลย เนื้อแห้งมาก เนื้อหนึ่ง มา เปิดหัวคลิปก็งามๆเลย ไม่หัวคลิปสิ <laughs> ช่วงกลางคลิปแล้วเนาะ ช่วงท้ายแล้วครับ อือหือ เมื่อวานเราไป เราไปคัดก็ไม่ค่อยได้โชว์เนื้อกันเนาะ มันเป็นเนื้อดิบ เรามาโชว์เนื้อสุกกันบ้าง เดี๋ยวทุกคนไม่เห็นภาพ อือหือ ทำไมสีไม่เท่ากัน โอเค ลูกนี้เสร็จแล้วครับ มาแกะทรงยาวกันหน่อยครับ ลูกนี้ตูดแหลมมากนะ <laughs> โอเค มาดูสีเนื้อกัน ทรงยาวๆเนื้อจะเก่งไหม จริงๆมันก็เนื้อเดียวกันหมดแล้วเนาะ เขาคัดเนื้อหนึ่งมาแล้ว แต่ก็มีหลุดบ้าง ไม่เยอะ <laughs> ว้าว ใช้ได้ หอมมาก อือหือ เนื้อกำลังกินเลย อือหือ โอเค ลูกนี้เสร็จแล้ว เราดูในร่มสีมันไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวเอาออกมาดูข้างนอก เนี่ยครับ สีจริงเขาสีประมาณนี้เลย ได้นะ เนื้อหนึ่งครับ มาต่อกันอีกสักลูกครับ เป็นไง ใช้ได้เลย อือหือ ภูอ้วนมาก ดูสิ ลูกนี้มีสี่ภู โอ้โห พลาดไปโดนเม็ด พลาดโดนเนื้อ ดูซะเลย เป็นไงครับ เม็ดรีบๆ เนื้อเยอะๆ ต้องมาลำบากเล็มข้าง <laughs> โอเค ลูกนี้เสร็จแล้ว สีเนื้อสวยมาก ดูข้างนอกกันหน่อย นี่เลย เป็นไงครับ สีเนื้อ ใช้ได้ไหม ลูกนี้ทรงไม่ค่อยสวยนะ พูรีบๆ ได้พูเต็มแค่พูเดียวนะ ที่เหลือมันก็รีบๆแหว่งๆไปนิดนึง มา เดี๋ยวจะหาว่าผมได้แต่ของสวยๆ <laughs> จริงๆวันนั้นเราเราแย่งกันนะของสวยๆน่ะ มีอยู่สี่ห้าเจ้า มาเคาะท้ายรถด้วยกัน มันมาก <laughs> ผมแย่งของไม่ค่อยทันเขา ในแค่นี้ก็ถือว่าโอละ จริงๆก็ได้เท่าๆกันแหละครับทุกคนเลย ได้ไม่ค่อยเยอะ แบ่งๆกัน คนละสองสามร้อยโล โห ทรงนี้เหมือนเนื้อจะดีกว่านะ จริงด้วยครับ ไอ้พวก ภูรีบๆเนื้อน้อยๆ เนื้อเขาจะเก่งกว่าอร่อยกว่านะ ดูสิ โอ้โห เนื้อเหนียวมาก เนื้อหนึบเลยครับ ตัวนี้เอาไว้ชิมนะ เนื้อหนึบเลย อือหือ ลูกค้าต้องติดใจแน่นอน เห็นแบบนี้เนื้อเขาก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ขอแชะดูหน่อยนะ โอ้โห เม็ดลีบมาก ดูสิครับ เม็ด เนื้อ เนื้อโคตรเยอะเลย เม็ดลีบๆ อ่ะ สีเนื้อประมาณนี้ครับ ถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวให้ดูสีเนื้อกัน เป็นไงบ้างสีเนื้อโอเคไหม ถือว่าใช้ได้นะ เนื้อหนึ่งครับ เพราะว่าช่วงนี้ที่จันทร์ฝนตกหนักนะ ได้สีนี้ก็โอเคแล้วครับ วันนี้แกะขึ้นพอประมาณครับ สีก็ประมาณนี้เลย เนื้อหนึ่งล้วนๆ มีหลุดอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูครับ อันนี้เป็นเนื้อหลุดเนี่ย ผมเขียนไว้ว่าหวานน้อยครับ นี่เลย เป็นเนื้อสองนะ เป็นเนื้อสอง มันมากหวานน้อยครับ มีอยู่หนึ่งลูกครับ ผมแยกใส่ได้สามถาด สีมันก็จะต่างกว่าชาวบ้านเขา นี่ไง ชาวบ้านเขาสีเข้มกว่า ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้เก็บร้านแล้วนะ เหลือทุเรียนสุกอยู่ประมาณห้าสิบกิโลครับ โดยประมาณนะ ผมก็ ไม่อยากจะให้มันสุกกว่านี้ ผมก็เลยเอาวางแบบกระจัดกระจายกันไว้ เพื่อลดอุณหภูมิของเขาลงนะ ถ้าเราเอาวางกองกองกันไว้ มันจะทำให้อุณหภูมิสูงแล้วทุเรียนเรามันจะเละไวครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้ ถ้าใครมีพัดลมเอามาเป่าช่วยก็น่าจะดีมาก หรือว่าวางในห้องแอร์ยิ่งดีนะ <laughs> ยิ่งดีนะครับ ในห้องแอร์ยิ่งดี มันจะช่วยชะลอไม่ให้เนื้อทุเรียนของเรามันเละไวนะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ